สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ iamnotghost ในไม่ใช่ ส่วนในส่วนของทรงผมวันนี้เราได้ ไปมอเตอร์ไซค์มาจาก ต้องสอน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกระโดดโกดในช่อง iamnotghost อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ พัทยาท่าเรือแหลมบาลีฮายนะ เรากำลังจะไปที่ เกาะล้านจะไปดำน้ำนะคะทริปนี้ เฮ้ยตื่นเต้นอีกแล้ว วันนี้สภาพร่างกายไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนื่องจากว่า เป็นจุกเสียดแน่นท้องตั้งแต่เมื่อคืนนะเนื่องจากว่าเรากินพิซซ่าไปเยอะเกินไปแต่เสียตังค์แล้วเนาะก็ต้องไปเนาะ นี่ท่าเรือเงียบมาก แหลมบาลีฮายคนน้อยน้อย เงียบสงบเลยอะ ปกติตรงนี้นี่เดินสวนกันเลยนะ ตรงเนี้ยเนี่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 ย
เอาละค่ะทุกคนเข้าสู่ช่วงบรรยายภาพนะคะ ตอนนี้เราก็อย่างที่บอกว่ามาถึงท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วเราก็มานั่งรอเรือกันนะคะ ให้ทางลูกเรือเขาเรียกลูกเรือหรือเปล่า ไต้กงเตรียมเรืออะไรพร้อมปุ๊บก็ลงเรือกันได้เลยนะคะสำหรับทริปนี้เนี่ยเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่วะ 2,500 บาทมั้งจำไม่ค่อยได้อะแต่ว่าอุปกรณ์ดำน้ำต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมมาเลยนะ คือเนี่ยเห็นไหมว่าเขาอะจะเตรียมไว้ให้เราแล้ว ตอนที่เราจองทริปอะจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามไซส์เราว่าเราไซส์อะไรเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น BCD regulator อะไรเงี้ยเอามาให้เนี่ยในของ Ghost ก็มีแบบทั้งกระเป๋าครบชุดมาติดชื่อเอามาให้เลย พอมาถึงเราก็มาตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนเลยว่าได้ครบหรือเปล่า ถ้าเกิดมีอะไรใส่ไม่ได้ก็บอกเขาเปลี่ยนให้ได้นะแล้วรวมถึงเนี่ยถังออกซิเจนด้วยก็มีให้ด้วยอย่างวันหนึ่งดำ2ไดก็จะมี2ถัง หรือว่าถ้า3ไดก็มี3ถังคือเขาเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ซึ่งสิ่งแรกที่เรามาถึงเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นระยะทางใกล้ๆจากจุดนั่งเรือไปยังจุดดำน้ำมันใกล้เนี่ยเราควรมาตรวจสอบอุปกรณ์แล้วก็ประกอบชุดอุปกรณ์ต่างๆก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไกลอย่างโก๊ตเคยไป กระบี่อะไรเงี้ยถ้ามันระยะทางไกลเป็นหลายชั่วโมงอะชั่วโมง2ชั่วโมงอะมาถึงก็นอนหลับพักผ่อนบนเรือก่อนเลยหาอะไรกินก่อนเลย ซึ่งทริปแบบนี้นะคะเขาก็จะรวมเรื่อง อาหารกลางวันแล้วก็ของกินเล่นอะไรเงี้ยไว้ให้เราแล้วในราคาที่เราจ่ายไปตอนแรก ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่เราอาจจะต้องเตรียมมาเองนะคะ ก็จะมีเนี่ย ชุดดำน้ำอาจจะเป็นชุดว่ายน้ำก็ได้ ก็แล้วแต่คนจะเลือกว่าแบบเป็นขาสั้นขายาวมีให้เลือกหลากหลายแบบ อันนั้นเดี๋ยวอาจจะทำคลิปพาไปเลือกซื้ออุปกรณ์อีกทีนึงนะ เพราะว่าของโกดเนี่ยก็ไม่ได้มีครบถ้วนเท่าไหร่นะ แล้วก็อาจจะเตรียมผ้าเช็ดตัวมาเอาไว้สำหรับเวลาขึ้นน้ำทะเลอ่ะมันจะมีน้ำจืดให้อาบ แล้วก็เอาไว้เช็ดหน้าเช็ดตาอะไรเงี้ย รวมถึงครีมกันแดดด้วยก็เอาไว้เติมระหว่างวัน เพราะว่าอย่างมาดำครั้งหนึ่งอ่ะมันจะดำ2ไดวันหนึ่งอะนะ แล้วไดแรกลงไปอย่างเงี้ยขึ้นมาพวกครีมกันแดดมันอาจจะละลายไปแล้ว เราก็จะเติมครีมกันแดดเข้าไปใหม่ได้เหมือนกันนะ ก็ควรเตรียมแล้วก็อย่างแว่นตาหรืออะไรเงี้ย accessory ต่างๆ ก็ เอาตามที่ต้องการจะมีก็เตรียมไปเอง
อันนี้ประกอบตะกั่วกันอยู่นะครับ เมื่อกี้ไป ประกอบถังเสร็จแล้ว แล้วก็มาบ้านแล้วก็มาประกอบตะกั่วต่อ
ครบยังครับ7 คน
ไปกับครูเหรอคะห้องหนูไปกับครูใช่ไหมคะ ครูต้องดูแลหนูดีๆเลยนะ โอเค ต้องซื้อแมสซื้อฟิน
และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ ได้เวลาลงไปใต้ทะเลของเกาะล้านเพื่อดูความงดงามของใต้ทะเลแล้ว เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
ไดแรกเป็นไงบ้าง ของเบนเป็นไงบ้าง พี่รู้สึกว่าตั้งแต่ไปกระบี่ไปลันตา คือที่นี่แบบ <laughs> ไม่มีเลย คือสู้ใต้ไม่ได้เลยอะ ไม่คุ้มอ่ะจริงๆถ้าต่อไปจะไปเก็บไดอ่ะต้องไปภาคใต้
อ่าถูกแต่อันนี้มาถ่ายรูป
เออก็มาถ่ายรูปก็มาเก็บไดไว้
เจอปลาอะไรมั่ง
เป็นไงบ้างไดแรก
ก็ดีครับแต่ว่าโดนฟินช่างภาพฟาดหัวไปทีครับ
คุณว่ายน้ำคุณดำน้ำยังไง buddy คุณหาย ฮะ
ก็เราอะเห็นเขาว่ายแบบฉิวแล้วไงเราก็เข้าใจว่า
buddy มันต้องไปด้วยกันคุณไม่รู้เหรอฮะ เนี่ยเราต้อง take care buddy ตลอดเนี่ยเออ buddy เราเห็นไหม tag team buddy
แหมโค้ชก็วนเวียนอยู่กับเราอะแหละ
ทรงผมนี้ไม่รอดอ่ะ มันแบะแล้วมันเจ็บหนังหัว เปลี่ยน อุ้ยทำไมสวยจังอ่ะ ตอนนี้เราย้ายจุดดำน้ำมาแล้วนะ อยู่บริเวณแบบหน้าเกาะล้านอะ
ยัง
คือย้ายจากตรง นู้นนะตรงเนี้ยย้ายจากตรงเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ยมาตรงนี้ ซึ่งจะให้ดูเกาะล้านอะเงียบมากอะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยอะ คนไม่มีเลย หน้าหาดไม่มีใครเลย แล้วดูดิ เนี่ยไอ้สไลเดอร์อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านบอลนะ <laughs> ที่มันเป็นแพให้เล่นอะ เงียบ ไม่มีคน ไม่มีเลย เหงาอ่ะ เหงามาก เราก็เลยมาเอาเรือมาเทียบกับอีกลำหนึ่งที่เป็นแบบบ้านบอลอะ แล้วก็โดดข้ามเรือไปเล่นเนาะอุ้ย รีบดู เราอยากไปเล่นอ่ะ
ไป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 
ไปขอ เขาเล่น เล่นขอเล่นฟรีด้วยอะ
เล่นฟรีเล่นฟรี
คือแพอื่นเงียบมาก แพนี้จริงๆก็เงียบเหมือนกัน เรามาเทียบเรือแล้วก็ขอเขาเล่น
ไปไหนอะคุณกิรติไปไหนอะ
สำหรับไดที่2นะคะ เนื่องจากว่า footage ของเราเนี่ยมีน้อย เราก็เลยจะใช้ภาพนิ่งนะคะ ซึ่งเป็นภาพนิ่งจากการดำน้ำได1และได2มาแบบผสมปนเปกันนะ ซึ่งรอบนี้ก็จะได้ถ่ายรูปกันมากขึ้น โดยรวมแล้วการมาดำน้ำที่เกาะล้านเนี่ยโก๊ตเห็นว่าในท้องทะเลที่เนี่ยมีขยะเยอะมากทั้งพลาสติกขวดแก้วขวดเบียร์อะไรอย่างเงี้ย อย่างมีรูปหนึ่งโก๊ตหยิบขยะขึ้นมาจากใต้ทะเลด้วยนะ นี่รูปนี้ในมือที่ถืออยู่คือขยะนะ ก็อยากให้ทุกคนเนาะมาเที่ยวก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ได้สองก็จบแล้วจ้ากลับบ้านจ้าส่งได้เบาๆลงทะเลครั้งนี้ต่างจากลงทะเลครั้งแรกนะแบบ หาปลาดูได้เก่งมากขึ้นอะเหมือนแบบ รอบแรกเราไม่ค่อยเห็นอะไรแต่รอบนี้เราเห็น ปลาตัวน้อยๆหรือแบบอะไรที่มันอยู่กับทรายเยอะมากขึ้นอะ ก็โอเคดีมากเลยตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วบ๊ายบาย